ขณะที่ไดโนเสาร์ต่อสู้กัน ดร.อลันผลักพอล เคอร์บี้เข้าพุ่มไม้ใหญ่ และถามเขาอย่างโกรธว่า ทำไมคุณนำพวกเรามาที่นี่ อแมนดากล่าวว่า ได้โปรดเถอะ ลูกชายของเราอยู่บนเกาะนี้ เราต้องการค้นหาเขา คุณต้องช่วยเรา พอลเอารูปออกมา นี่คืออีริก อายุ 13 ปี เขาเป็นลูกชายที่ดีของเรา และฉลาดที่สุดในโลก เขามากับเบน เพื่อนของอแมนดา อีริกต้องการเห็นเกาะและไดโนเสาร์ เบนชอบการผจญภัย ดังนั้นจึงชวนกันมา พอลพูดต่ออีกว่า เราคุยกับหลายคน แต่ไม่มีใครที่ช่วยเราได้ ดร.อลันโต้กลับว่า อ๋อ แล้วคุณก็จ่ายเงินเพื่อให้เราช่วย เราต้องการคุณ คุณรู้จักเกาะนี้ดี ดร.อลันมองดูพอลและกล่าวว่า ไม่ ผมไม่ นี่เป็นครั้งแรกที่มาเกาะนี้ พอลพูดว่า คุณเขียนหนังสือเล่มนั้น บิลลี่ผู้ช่วยดร.อลันกล่าวว่า นั่นคือเกาะอิสลานูบรา แต่นี่คือเกาะอิสลาโซนา พอลมองอูเดสกี้คนขับเครื่องบิน และถามว่ามีสองเกาะหรือ อแมนดาพูดว่า แต่ดร.อลันคุณเคยหนีพ้นจากไดโนเสาร์มาก่อน และคุณช่วยเด็กๆเหล่านั้น ดร.อลันสั่นศีรษะและพูดว่า บางคนตาย แล้วอีริกมาที่นี่เมื่อไหร่ พอลตอบว่า2 เดือนที่แล้ว ดร.อลันถามว่าคุณคิดว่าลูกชายของคุณยังมีชีวิตอยู่หรือ อแมนดากล่าวว่าอีริกเป็นคนฉลาด และเขารู้เรื่องของไดโนเสาร์ ดร.อลันกล่าวว่าไม่ เราจะเก็บข้าวของจากเครื่องบิน แล้วเราจะเดินทางไปชายหาดซึ่งอาจจะมีเรือ ที่เครื่องบินพอลเอาเป้ขึ้นหลังด้วยความไม่ชำนาญ แต่เขาแจ้งว่าเขาเคยผ่านการปีนเขาเอเวอเรสต์ ดร.อลันพูดว่าพอลคุณไม่ได้ปีนเขาเอเวอเรสต์และคุณก็ไม่ได้ร่ำรวย พอลยอมรับโดยกล่าวว่าผมมีร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆบิลลี่กล่าวว่าผมไม่คิดว่าคุณสามารถจ่ายเงินให้พวกเรา อูเดสกี้กล่าวว่าเขาจ่ายเงินเพียงครึ่งเดียวให้เราขับเครื่องบิน พอลกล่าวว่าผมขายบ้านของผม ผมจะจ่ายเงินให้คุณ ผมจะหาเงิน อูเดสกี้พูดขึ้นว่าพวกเราทั้งหมดจะตายที่นี่ เงินไม่มีความสำคัญสำหรับเราในขณะนี้ ขณะที่พวก เขาเดินทางผ่านดงไม้ ดร.อารันเห็นบางสิ่งที่มีสีหลากหลาย มันคือร่มชูชีพ อูเดสกี้ปีนขึ้นบนต้นไม้เพื่อสำรวจ เขาตะโกนบอกว่ามีคนตาย อแมนดาร้องออกมาว่าเบน ดร.อารันให้เก็บร่มชูชีพ เราจะนำไปที่ชายหาด บางทีเครื่องบินจะเห็นเรา อแมนดาร้องไห้ เธอกล่าวว่าลูกชายของฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ เราต้องหาเขา ดร.อารันกล่าวว่าคุณก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วพวกเขาหาทางเดินต่อไป แล้วอแมนดาเห็นอะไรบางอย่าง มันคือไข่ไดโนเสาร์10 ฟองบนพื้นดิน ขนาดของมันใกล้เคียงลูกฟุตบอล ทันใดนั้น ดร.อารันรู้สึกกลัว เขาพูดออกมาว่า แรปเตอร์ พวกเราต้องหนี ทั้งหมดรีบวิ่ง หลายชั่วโมงต่อมาพวกเขามาถึงตึกชื่ออินเจน ซึ่งถูกสร้างช่วงมีการสร้างจูราสสิกพาร์ค ดร.อารันเดินไปที่ประตูด้านหน้า ภายในตึกมีวัชพืชขึ้นปกคลุม อแมนดาเรียกร้องอีริก ทั้งหมดเดินสำรวจห้องจนถึงห้องโถงใหญ่ เต็มไปด้วยเครื่องมือและกล่องแก้วขนาดใหญ่ อแมนดาถามดร.อารันว่ามิสเตอร์อินเจนเพาะเลี้ยงไดโนเสาร์ที่นี่หรือ ดร.อารันตอบว่าพวกเขาทำข้อผิดพลาด อแมนดามองดูกล่องแก้วขนาดใหญ่ซึ่งมีไดโนเสาร์แรปเตอร์ที่ตายแล้ว เธอจ้องมองใกล้ๆที่ศีรษะของแรปเตอร์ ทันใดนั้นก็มีเสียงร้อง แรปเตอร์มีชีวิตโดดใส่เธอทางด้านหลัง เธอร้องลั่นแต่แรปเตอร์ไม่สามารถผ่านกรงแก้ว ดร.อารันสั่งให้ทุกคนถอยหลังออกมา ทั้งหมดวิ่งไปที่ห้องที่ประตูเปิดค้างไว้ ดร.อารันรีบปิดประตู แต่ประตูปิดไม่ได้ ทันใดนั้นแรปเตอร์เข้าประตูมา มันกระโดดใส่บิลลี่และอูเดสกี้ พวกเขารีบวิ่งเข้ากรงและปิดประตู ดร.อารัน อแมนดา และพอลวิ่งไปยังอีกกรง แต่ประตูไม่สามารถ ปิดได้ แรปเตอร์ได้ยินเสียงประตู มันวิ่งมาที่ประตูและป้วนเปี้ยนในบริเวณนั้น แรปเตอร์ส่งเสียงดังมากและเริ่มปีนประตู ทั้งสามวิ่งไปผลักประตู แรงเหวี่ยงประตูชนแรปเตอร์ตัวหนึ่งล้มลง แล้วทุกคนรีบวิ่งออกนอกห้อง แรปเตอร์ส่งเสียงเรียกร้องเพื่อนของมัน แรปเตอร์ตัวอื่นๆวิ่งเข้าไปช่วยตัวที่ล้มลง ใกล้พวกเขาไดโนเสาร์พันธุ์แฮโดซอรัสได้ยินเสียงแรปเตอร์ มันวิ่งเข้ามาเพื่อปะทะกัน ดร.อารันร้องเรียกให้ทุกคนมาทางนี้ ทั้งหมดจึงไปหยุดท่ามกลางแฮโดซอรัส แต่แรปเตอร์ไม่วิ่งตามแฮโดซอรัส พวกมันสนใจแต่มนุษย์ ดร.อารันสงสัยว่าทำไม ดร.อารันวิ่งแต่แล้วบิลลี่ล้มลง ดร.อารันหยุดและวิ่งฝ่าแฮโดซอรัส เขาพบกระเป๋ากล้องของบิลลี่ บิลลี่ พอล อแมนดา และอูเดสกี้วิ่งห่างออกไป บิลลี่ตะโกน แรปเตอร์วิ่งเข้ามาใกล้ ทุกคนวิ่งไปคนละทิศทาง ดร.อารันขึ้นไปบนยอดไม้ ใต้ต้นไม้แรปเตอร์สองตัวเกรี้ยวกราดจ้องที่จะจัดการเขา แม้ว่ามันจะปีนต้นไม้ไม่ได้ แต่มันก็ไม่ไปไหน ดร.อารันรู้สึกกลัว แต่เขาสนใจในเสียง พวกมันส่งเสียงซ้ำๆ เขาสงสัยว่ามันหมายถึงอะไร มันพูดอะไรกัน แรปเตอร์ตัวหนึ่งกระโดดสูงมากจนเกือบจับขาเขาได้ ดร.อารันไม่สามารถปีนต่อไปบนยอดไม้ เพราะมันเปราะบางเกินไป และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงใหม่อีกเสียงหนึ่ง เป็นเสียงยอดไม้เริ่มจะหัก เขาเริ่มกลัวมาก ทันใดนั้นก็เกิดเสียงอีกเสียง ครั้งนี้เป็นเสียงของกระป๋องใบเล็กๆ ตกมาที่ใต้ต้นไม้ที่ดร.อารันอยู่ กลุ่มควันหนาๆออกมาจากกระป๋อง จากนั้นกระป๋องอีกมากกว่า4ใบก็หล่นใกล้ๆแรปเตอร์ ควันหนาๆทำให้แรปเตอร์เจ็บตา มันร้องและวิ่งหายไป และมีใครบางคนวิ่งฝ่ากลุ่มควัน แล้วมีเสียงพูดว่าเร็วเข้า เดี๋ยวพวกมันจะกลับมา ดร.อารันปีนลงจากต้นไม้ เขาเห็นเด็กชาย มือไม้เปื้อน เขาวิ่งฝ่าควัน ในตาเจ็บมาก ไม่นานในตาเริ่มหายเจ็บ และมองเห็นชัด แรปเตอร์หายไปแล้ว เขามองหน้าเด็กอีกครั้ง เด็กชายมีใบหน้าเปื้อน เสื้อผ้าสกปรก แต่มีแววตาของความเฉลียวฉลาด ดร.อารันจำใบหน้าและในตาจากรูปภาพที่เขาเคยเห็น แต่ขณะนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันเป็นในตาที่มีความดุดัน เขาคืออีริก อีริกนำดร.อารันมายังตึกเล็กๆ ที่มีประตูและหน้าต่างแข็งแรงมาก อีริกเปิดประตูและปิดทันที เขาปิดและเปิดไฟ ดร.อารันบอกอีริกว่าพ่อและแม่ของเขามาที่นี่ อีริกถามว่าบนเกาะนี้หรือ เขาต้องการพบพ่อแม่ของเขาแต่ไม่ใช่ที่นี่ พวกท่านจะตายโดยไดโนเสาร์ อีริกมองหน้าดร.อารันและถามว่าคุณคือดร.อารันแกนใช่ไหม ผมอ่านหนังสือที่คุณเขียนและคุณมาทำอะไรที่นี่ ดร.อารันตอบว่าพ่อและแม่ของเธอชวนฉันมา พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ ดร.อารันมองเห็นอาหารกระป๋องที่ตกค้างจากคณะวิจัยชุดก่อนในห้อง ถ้าท่านชอบฟังการผจญภัยในจูราสสิกพาร์คโปรดคอยติดตามตอนที่ 3 ซึ่งเป็นตอนจบขอขอบคุณค่ะ